JWD Group ผู้นำด้านโลจิสติกส์และซัพพลายเชนครบวงจรระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ธุรกิจไทยที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2522 ต่อมาได้มีการปรับโครงสร้างและ transform ธุรกิจอย่างต่อเนื่อง ตามการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย และเพื่อให้สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้บริโภค โดยให้บริการทั้งในรูปแบบ B2B และ B2C ปัจจุบันได้มีการปรับโครงสร้างธุรกิจสู่ 4 กลุ่มหลักด้วยกัน ได้แก่ Logistics และ Supply Chain Food Supply Chain IT Solution และ Investment ขยายการให้บริการครอบคลุมแทบทุกอุตสาหกรรมหลักของประเทศ นอกจากนี้ JWD Group ยังได้มีการแสวงหาโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจ โดยที่ผ่านมาได้มีการเข้าไปลงทุนใน Startup อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมุ่งเน้นไปในรูปแบบของการเป็น strategic partner เพื่อส่งเสริมซึ่งกันและกัน จากความน่าสนใจของ JWD Group ใน episode นี้ Techsauce Exec Insight จะพาไปเจาะลึกถึงกลยุทธ์ในการบริหาร portfolio ของธุรกิจ วิสัยทัศน์ในการลงทุนในเทคโนโลยี Movement ใน Startup Ecosystem กับสัมภาษณ์พิเศษคุณชวนินทร์ บัณฑิตกฤษดา ประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท JWD Info Logistics จำกัดมหาชน
ครับของ JWD เนี่ยเราก็เป็นบริษัทที่ก่อตั้งเมื่อปี 1979 นะครับก็ปีนี้ก็ขึ้นปีที่ 43 ปัจจุบันเองเนี่ยถ้าแยก พอร์ตรายได้เนี่ยประมาณสัก 75% จะเป็นเรื่องด้านโลจิสติกส์นะครับด้าน food นะครับที่ไต้หวันจะมีอยู่ประมาณสัก 17-18% นอกนั้นก็จะเป็นรายได้อื่นๆ ซึ่งโลจิสติกส์เองเนี่ยจริงๆเราครอบคลุมทั้ง B2B และ B2C B2B ก็จะเป็นเรื่องของตัวคลังสินค้าการขนส่งการจัดการด้าน supply chain ซึ่งเราก็เน้นการให้บริการที่ในตลาดที่ต้องการความชำนาญและความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ ในส่วนของตัวตลาดเคมี สินค้ายานยนต์ ตลาดควบคุมอุณหภูมิ แช่แข็งนะครับแล้วก็มีตลาดอื่นๆที่เติบโตขึ้นมาก็จะเน้นในด้าน B2C การจัดการด้าน e-commerce การ provide ในเรื่องของตัวสถานที่ จัดเก็บของ ใช้ส่วนตัวเช่น self storage อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีการขนส่ง Express ที่เป็นขนส่งเย็นนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นตลาดใหม่ที่เรากำลังเจาะอยู่ ส่วนการลงทุนในต่างประเทศนอกเหนือจากประเทศไทยก็มีเวียดนามกัมพูชาอินโดนีเซียนะครับ ในส่วนของตัวลาวกับพม่านะครับก็เพิ่ง downsizing แล้วก็บริหารจากทาง Head Office ที่กรุงเทพนะครับการลงทุนด้านอื่นๆ ก็คงจะมีการลงทุนทางด้านพวก Asset ซึ่งเราก็ร่วมมือกับทาง Origin จัดตั้งบริษัทชื่อ Alpha ทำเรื่องตัว Asset Industrial Solution ขึ้นมานะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวการลงทุนอื่นๆที่เกี่ยวข้องในอนาคตอีกด้วยครับ จริงๆเราก็ปรับตัวมาตลอดตั้งแต่ปี 1993 ก็เริ่มปรับตัว ตอนนั้นในส่วนของตัวอุตสาหกรรมทางด้านการนำเข้าการส่งออกที่แหลมฉบังก็ค่อนข้างที่จะเติบโต เราก็ปรับตัวไปลงทุนทางฝั่ง ทางท่าเรือแหลมฉบังเพิ่มมากขึ้น มายุคนี้เนี่ยผมมองว่าธุรกิจ Logistics ไม่น่าจะโดน disrupt คือมันยังมีกิจกรรม Logistics อยู่ แต่กิจกรรม Logistics ในสมัยก่อนเนี่ยเนื่องจากว่าจะมีบริษัทที่อยู่ในตลาดเดียวกันกับเรา ปัจจุบันเองผมมองเห็นเทรนด์เรื่องของลูกค้าเริ่มอยากจะกลับมาทำเอง เริ่มอยากจะลงทุนเอง เริ่มอยากจะจัดการกระบวนการ Logistics เองเพิ่มเติมหลังจากที่ธุรกิจปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ สิ่งที่ JWD ปรับตัวตรงนี้ก็คือว่าเราพยายามที่จะเข้าไปพูดคุยกับลูกค้ากลุ่มนี้ว่าจริงๆ พวกเราน่าจะร่วมลงทุนกันได้ ก็มีประมาณสัก 2-3 โครงการแล้วที่เราร่วมลงทุนกับลูกค้าเป็นคลังสินค้าห้องเย็นที่มหาชัย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นโมเดลที่เราเปลี่ยน cost structure ของเขากลายเป็น profit center นะแล้วเขาก็แบ่งผลกำไรในส่วนของการลงทุนกับเราไปด้วย สิ่งที่จะต้องตอบโจทย์เขาก็คือว่าเขาก็ได้เหมือนกับว่าทำเองด้วย ได้รับความร่วมมือประสานกันกับเรา ส่วนสิ่งที่เราได้ก็คือว่าเราได้การขยาย location ขยาย capacity ในการจัดเก็บในขณะที่เรามี base cargo ที่เป็นของลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามา มันก็ทำให้จุดคุ้มทุนของเราเนี่ยค่อนข้างเร็วมากกว่าอุตสาหกรรมอื่นๆ กำแพงภาษีหรือเรื่องพวก trade war สัก 2-3 ปีก่อนก่อนโควิดเนี่ยเราเองเราก็มีผลกระทบในด้านบวกนะเพราะว่าเรามีการลงทุนในประเทศในแถบอาเซียน ซึ่งจริงๆแล้วอุตสาหกรรมในเมืองจีนก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงพวกกำแพงภาษีหรือการกีดกันทางการค้าเรื่องพวกนี้ก็พยายามจะลงทุนในอาเซียนเพิ่มเติมมากขึ้น โดยเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมในประเทศกัมพูชา ส่วนในเรื่องของตัวราคาน้ำมันเองจริงๆก็มีการปรับขึ้นปรับลงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอยู่แล้ว ซึ่งเราเองเนี่ยเรามีการคุยกับลูกค้าอยู่แล้ว เหมือนกับมีในส่วนของตัว percentage ในการปรับขึ้นปรับลงอยู่แล้วว่าน้ำมันเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เราปรับราคาได้เท่าไหร่ ในทางที่ตรงกันข้ามก็คือน้ำมันลงเราก็ต้องปรับราคาลดลงให้กับลูกค้า มันก็เป็นการที่เราเจรจากับลูกค้าไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะก็ไม่ได้มีผลกระทบมากมายอะไรในสองส่วนนี้กับบริษัทโอ้เราปรับตัวมาตลอดเรื่องนี้นะครับน้ำมันนี่ก็จะค่อนข้างจะ direct impact กับการขนส่ง ในอนาคตเองเนี่ยรถขนส่งที่เราใช้อยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการนำนวัตกรรมเรื่อง NGV เรื่อง LPG อะไรเข้ามาใช้ NGV ก็ปัจจุบันเองก็ไม่ได้เป็นที่นิยมมากแล้ว ในอนาคตปัจจุบันเองเรากำลังศึกษาเรื่องรถ EV รถขนส่งที่เป็นใช้พลังงานไฟฟ้านะครับร่วมกับบริษัทระดับโลกของญี่ปุ่น คงจะเป็นเทรนด์ในอนาคต ซึ่งเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็เป็นเรื่องที่ JWD ให้ความสำคัญอยู่แล้ว เพราะว่าเราเองเราถูก list อยู่ในหุ้นยั่งยืนปีที่ 4 ติดต่อกัน ก็มองเรื่อง ESG มองเรื่องพวก environment social governance ต่างๆ เรื่องการ save ต้นทุนใช้โซลาร์เซลล์บนคลังสินค้าห้องเย็นอย่างนี้ก็ช่วยลดในเรื่องของตัวการปล่อย พวกคาร์บอนเครดิตหรืออะไรต่างๆพวกนี้ได้ด้วยครับ จริงๆ ต้องมองว่าตอนที่เกิดโควิดตอนปี 2019 ใหญ่ ๆ เลยเนี่ยอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะก็คือที่เรา handle อยู่ก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์ มีการปิดตัวงานปิดอะไรต่างๆ พวกนี้ไปนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ยาวต่อเนื่องมานะวันนี้เนี่ยไอ้พวกไมโครชิปต่างๆนี่ก็ขาดแคลน รถยนต์ก็ผลิตได้ น้อยลง แต่ว่าผลกระทบทางด้านบวกเรามีเยอะกว่า อย่างเช่น เวลามีโควิดเนี่ยการขนส่งสินค้าเย็นไปตามบ้านหรือเป็น last mile delivery เนี่ยตรงนี้ก็เติบโตค่อนข้างที่จะรวดเร็วมาก ส่วนในส่วนของตัว supply chain ก็มันมีเรื่องในส่วนของตัว imbalance trade ระหว่างอเมริกากับเมืองจีนนะฮะแล้วก็มีการขาดแคลนเรื่องตู้คอนเทนเนอร์นะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าบริษัทสายเรือปัจจุบันเองหรือ freight forwarding ที่ขายระวางเรือระวางเครื่องบินเนี่ยก็มีผลประกอบการที่ดีในปี 2020 ในเรื่องพวกนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของหลักของตัว demand supply supply chain อื่นๆ ในส่วนของตัวการขนส่งข้ามแดนตอนที่มีโควิดมาก็ติดปัญหาพอสมควรแต่ปัจจุบันเองก็ปรับตัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ผมคิดว่าณวันนี้ก็ในส่วนของตัวโควิดเองเนี่ยหลังจากที่เราเจอระลอก 4 มาแล้ว เราก็มีการปรับตัวค่อนข้างเยอะ ถ้ามันจะต้องมีระลอก 5 ระลอก 6 อะไรต่างๆ ผมเชื่อว่าปัจจุบันเองเนี่ยทั้งเราเองแล้วก็บริษัทคู่ค้าหรือลูกค้าเองก็สามารถที่ปรับตัวได้อยู่แล้วครับ คือจริงๆ ธุรกิจที่เป็นธุรกิจดั้งเดิมคือ existing business เนี่ยเป็นเหมือนเป็น cash cow แล้วก็เป็น base รายได้ของเรา ตรงนี้เองก็คงจะมี growth ตามภูมิภาคหรือประเทศไทยนะฮะซึ่งก็คงจะไม่ได้ growth สูงมากถ้าไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นมา การทำงานตรงพอร์ตที่เป็น existing port เนี่ยเราก็พยายามที่จะ maintain และพยายามที่จะดูเรื่องประสิทธิภาพในการทำงานนะครับมีการใช้พวก robotic เทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาเสริมเพื่อทำให้การบริหารต้นทุนกับประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้น ส่วนของตัวธุรกิจใหม่ๆเนี่ยต้องมองยอมรับว่าธุรกิจใหม่ๆ เป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นมาเพียง 3-4 ปีที่ผ่านมาที่เราเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำในเรื่องของตัว self storage ด้าน B2C ทางด้านการขนส่งเย็นที่เป็น Express Last Mile Delivery หรือแม้กระทั่งการ จัดการคลังสินค้า Fulfillment ในส่วนของตัว e-commerce ต่างๆ พวกนี้ก็มองว่าเป็นส่วนที่สามารถที่จะเติบโตได้ในอนาคต แต่ณปัจจุบันก็เป็นช่วงที่เริ่มต้น ผมเรียกว่าเป็นเฟสแรก ซึ่งเราพยายามที่จะทำให้การทำงานหรือตลาดส่วนแบ่งการตลาดของเราเพิ่มเติมมากขึ้นในการที่จะทำให้เรามีรายได้ cover กับต้นทุนที่เรา set up เอาไว้ ก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่คงจะต้อง balance กันครับ ก็จริงๆ ก็อย่างที่เรียนจริงๆ เรามีการใช้พวกระบบ robotic ต่างๆ เข้ามาจัดการคลังสินค้า ไม่ว่าเป็นคลังสินค้าห้องเย็นคลังสินค้าเก็บเอกสารเนี่ยเราพยายามพัฒนาเรื่องนี้มาตลอดเพราะเรามองเห็นอยู่แล้วว่าในอนาคตเนี่ยเรื่องกำลังคนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยจะขาดแคลนเนื่องจากว่าเมืองไทยเริ่มจะเป็น aging society แล้วรุ่นใหม่ๆ จริงๆ ก็จริง ๆ ไม่ค่อยจะนิยมทำงานที่เป็น physical ทางด้าน คลังสินค้าหรือ Logistics นะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะมีกำลังจะสามารถที่จะจ้างเขาได้เนี่ยแต่เราก็ไม่สามารถที่จะหาคนได้ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เรามองเห็น เราพยายามที่จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้มาโดยตลอด ในส่วนของตัวเทคโนโลยีทางด้าน robotic เรื่องการจัดการทางด้านคลังสินค้า เทคโนโลยีทางด้านไอทีการจัดการเรื่องสต็อกอะไรต่างๆ พวกนี้เราทำมาต่อเนื่องกันมาเป็นระยะยาวอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการเอาข้อมูลไม่ว่าจะเป็น Big Data อะไรต่างๆ เข้ามาเนี่ยปัจจุบันเองเนี่ย ในหน่วยธุรกิจของหน่วยธุรกิจแต่ละหน่วยธุรกิจเนี่ยมีการใช้ไอ้ตัว business intelligence ในส่วนของตัว BI รายงานผลขึ้นหน้าจอให้ผู้บริหารได้มองเห็นนะเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็ implement ไปทุกไซต์งานที่เรามีอยู่นะครับก็คงจะต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับการที่เรา centralize ระบบการขนส่งนะการ utilize ในเรื่องของตัว truck นะครับในการที่จะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดอย่างนี้ก็เอาระบบเข้ามาจับเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราเน้นและก็ให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะครับก็คงจะ ทำต่อเนื่องกันไปต่อนะครับในเรื่องของตัว Data อะไรต่างๆพวกนี้ครับ จริงๆบล็อกเชนเนี่ยก็มีการพูดถึงกันมานานบล็อกเชนต้องยอมรับว่ามันเป็นการที่เราต้องได้รับความร่วมมือกันทั้ง supply chain นะถึงจะเกิดในส่วนของตัวการนำบล็อกเชนเข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ ถามว่า JWD มองเรื่องนี้หรือเปล่า จริงๆ มองไว้นานมากแล้ว แต่ก็อย่างที่ผมเรียนก็คือว่าในส่วนของตัว stakeholder ในส่วนของตัว supply chain ทั้งหมดเนี่ยต้องมีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ในอนาคตถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเราเองเราก็พร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนาและเอาเทคโนโลยีตัวบล็อกเชนเข้ามาใช้อยู่แล้ว ตัวนี้ก็เป็นส่วนที่ผมคิดว่า internally เราเริ่มทำกันไปอยู่แล้ว สมมุติระบบไปตัว finance ระบบ accounting ของเราปัจจุบันเองเนี่ยเราก็มีการดึง Data ข้อมูลอะไรต่างๆ ขึ้นมาที่จะเชื่อมโยงกันได้อยู่แล้ว แล้วก็มีการใช้เหมือนเป็น robot ในการที่ออก invoice ต่างๆ ปัจจุบันเองผมมองว่าเราทำตัวเราเองให้พร้อม แล้วก็ไอ้ stakeholder ใน supply chain ที่เรา provide ไอ้ service ให้อยู่พร้อมเมื่อไหร่เนี่ยเราก็พร้อมที่จะ plug in เมื่อนั้นนะครับ ตัว Deep Tech อ่ะจริงๆ จริง ๆ มี Startup เข้ามาคุยกับเราค่อนข้างเยอะ เราเองเราก็มีบริษัทในเครือที่ทำทางด้านเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็มีการศึกษากันหลาย ๆ อย่างนะครับเทคโนโลยีเรื่องการควบคุมอุณหภูมิ ไม่ว่าจะใช้พวกสัญญาณตัวอินเทอร์เน็ต สัญญาณพวก network เครือข่ายต่าง ๆ นะครับ การที่จะส่งในเรื่องของตัว response ขึ้นมาในแง่ของตัวการ track and trace ของ activity ทั้งหมดใน supply chain ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเราก็มีการพูดคุยกันอยู่แล้ว แล้วเราก็มีการลงทุนอย่างต่อเนื่องจริง ๆ แล้วนะครับ เทคโนโลยีในสมัยใหม่ พวกนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ผมคิดว่ามันมีอะไรขึ้นมารองรับค่อนข้างเยอะมากนะฮะแล้วก็บางเทคโนโลยีเองก็เราก็ต้องมองเหมือนกันว่าบางทีมันเหมือนกับว่าเรานำมา implement เสร็จปุ๊บแป๊บเดียวมันโดน disrupt เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ผมคิดว่าเราก็คงจะให้ความสำคัญแล้วก็พยายามที่จะศึกษาแล้วก็พยายามจะ confirm จริง ๆ ว่าเทคโนโลยีที่เราเลือกเข้ามาใช้ หรือเทคโนโลยีไหนที่เราเลือกเข้ามาใช้เพื่อ service ให้กับลูกค้าเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่สามารถที่จะใช้ไปได้ในระยะกลางนะระยะยาวเองมันก็อาจจะต้องมีอะไรที่พัฒนาปรับปรุงเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นมาอีกครับ ตรงนี้มันก็มีการที่ set JV กับ Joint Partner กับหลาย ๆ บริษัทนะยกตัวอย่างเช่น Origin Property อย่างนี้นะครับ สิ่งที่เราจับมือร่วมกันก็คือว่าในส่วนของตัวสร้างไอ้ตัว Industrial Asset นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคลังสินค้า นิคมอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่ง Logistics Park หรือ Digital Platform อื่น ๆ ในอนาคตที่เราจะทำกันได้ที่เกี่ยวเนื่องกันกับทางอุตสาหกรรม สิ่งที่จะเป็นผลดีกับทาง JWD ก็คือว่าเราสามารถที่จะขยายการลงทุนได้เร็วขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามีการจับมือกัน JV 50-50 มีทาง Origin เข้ามาช่วยลงทุนเพิ่มเติม จากที่เราเคยทำได้จาก 1 ไป 2 จาก 2 ไป 3 อย่างเงี้ยเราก็ทำได้รวดเร็วเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับแล้วเราก็มีเป้าหมายระยะ 3-4 ปีไว้ชัดเจนว่าเราต้องการจะมีพื้นที่เนี่ยเกิน 1 ล้านตารางเมตร ที่เราจะสร้างขึ้นใหม่ร่วมกัน ตรงนี้เองก็จะช่วยเสริมให้กับอุตสาหกรรมของ JWD สามารถขยายได้หลาย location เพิ่มเติมในเวลาที่รวดเร็ว อีกส่วนหนึ่งที่เป็นบริษัททางกลุ่ม Operation ก็จะมี Network เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ เรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าในระยะยาวเนี่ยก็เป็นอะไรที่เสริมทำให้ JWD สามารถที่ขยับขยายกิจการไปได้รวดเร็วเพิ่มเติมมากขึ้น ในส่วนของตัว JV อื่นๆ อย่างเช่น การเข้าไปจับมือกันกับในส่วนของตัว Thai Post กับ Flash ในเรื่องของตัว Fuse อย่างเงี้ยนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับว่าในส่วนของตัวการแข่งขันทางด้าน last mile delivery เนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรงมาก ในการที่เราเองเรามีจุดแข็งทางด้านการจัดการโลจิสติกทางด้าน cold chain กับ supply chain ก็เป็นส่วนที่เป็นเทรนด์ในการเติบโตในอนาคต ทางฝั่ง Flash เองกับทางไปรษณีย์ไทยก็มองเห็นศักยภาพนี้ของ JWD ทางเราเองเราก็มองเห็นศักยภาพในแง่ของทางด้านเครือข่ายของไปรษณีย์ไทย เครือข่ายของทาง Flash การทำ Marketing หรือ sales lead ของไปรษณีย์ไทยหรือ Flash อยู่แล้วนะฮะตรงนี้เป็นส่วนที่ผมคิดว่าเราจับมือกันร่วมกันเนี่ยสามเจ้าเนี่ยทำให้เกิด synergy ที่ค่อนข้างชัดเจนทำให้เราสามารถที่จะ utilize ตัว asset ที่ต่างคนต่างลงไปเรียบร้อยแล้ว โดยที่ไม่ต้องไปลงต่างคนต่างลงนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่จะพูดง่ายๆ speed up ในส่วนของตัวการขยายการลงทุนกับการ service ทางด้านนี้ได้รวดเร็วมากขึ้นนะฮะก็ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่าง 2 ตัวที่เราทำคือเราเชื่อว่าการจับมือกันระหว่าง 3 เจ้าเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดความสามารถในการแข่งขัน ต้องยอมรับว่า infrastructure พวกนี้ในเรื่องของตัว cold chain ใช้เวลาในการ build ในการสร้าง เหมือนผู้เล่นรายใหม่ๆขึ้นมา แล้วจะสร้างพวกนี้ขึ้นมาที่เราอยู่ในตลาด cold chain มาเกิน 25 ปีเนี่ยก็เป็นอะไรที่ผมมองว่าเราน่าจะได้เปรียบในแง่ของตัวความรวดเร็วในการที่จะเข้าไปครอบครองตลาด อย่างที่ผมเรียนทั้งสองเจ้าที่เป็น partner เราเนี่ยก็ขึ้นชื่อในเรื่องของตัวฐานลูกค้ากับเรื่องการขนส่งทางด้าน express อยู่แล้วนะครับ เรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่เรามองว่าน่าจะเป็นส่วนเสริมทำให้เราสามารถพัฒนาไปได้เร็ว อีกส่วนหนึ่งที่ Flash สามารถช่วยเราได้เร็วขึ้นก็คือทางด้าน Flash ไม่ได้ทำทางด้านการขนส่งอย่างเดียว เขาทำในเรื่องของตัวเทคโนโลยีทางด้าน Payment เทคโนโลยีทางด้าน IT ทางด้านอะไร backbone ของเขาที่เขาสามารถที่จะเอา transfer ตัว know how ตรงนี้มาที่ Fuse Post ตรงนี้ที่เป็น JV ร่วมกันกับเราเนี่ยสามารถทำให้เราไม่ต้องไปเริ่มใหม่นะครับแล้วก็สามารถที่จะครอบครองตลาดได้รวดเร็วอย่างที่ผมเรียนครับ คือจริงๆต้องบอกว่าเราไม่ได้โฟกัสการลงทุนใน Startup ทุก segment หรือทุกบริษัท เรามอง Startup ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่เป็น seed stage ด้วย จะเป็น ซีรีส์ A ซีรีส์ B หรือซีรีส์ C ด้วยซ้ำไปนะฮะซึ่งตรงนี้เป็นส่วนที่ผมคิดว่าเราให้ความสำคัญกับธุรกิจที่มีความเชื่อมโยงกันกับทางกลุ่มบริษัท หรือกลุ่มธุรกิจของบริษัทที่เรากำลังทำอยู่ โจทย์สำคัญก็คือว่าถ้าเราเข้าไปลงทุนที่บริษัทนี้แล้วเนี่ยเราสามารถใช้โน้ตฮาวหรือเทคโนโลยีของบริษัทนี้เข้ามาเหมือนกับว่าทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเรา หรือประสิทธิภาพในการครอบครองตลาดใหม่ๆของเราเนี่ยปรับตัวเพิ่มมากขึ้นเนี่ยตรงนี้เราจะเข้าไปลงทุน การลงทุนที่ผ่านมาเนี่ยจะสังเกตว่าเป็นการลงทุนที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกันกับธุรกิจของ JWD ที่ทำอยู่ คือ Food Story เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่เป็น backbone ของร้านอาหาร เรามองเรื่องการลงทุนนี้เนี่ยเนื่องจากว่า Food Story นอกจากจะทำในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันร้านอาหารแล้วเนี่ยยังทำเรื่อง sourcing ก็คือมองเรื่อง supply chain เขา sourcing เรื่องพวก raw mat เข้าไปทางตามร้านต่างๆ ที่ใช้แอปพลิเคชันของเขา ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ย JWD Express เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปช่วยในเรื่องของตัวการขนส่ง เป็นการลงทุนที่เราคิดว่าเกี่ยวเนื่องกันกับในส่วนของตัวอุตสาหกรรม Logistics ที่โฟกัสทางด้าน food กับ cold chain นะฮะตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เราเข้าไปลงทุนนะครับในส่วนของตัว Food Story ครับ ของ MyCloud เองนี่ต้องมองว่าเราเองผมคิดว่าเราศึกษาบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องตัว fulfillment แล้วก็เป็นแพลตฟอร์ม fulfillment ที่ support ทางด้านธุรกิจการซื้อขายออนไลน์มานานแล้วหลายบริษัท ทีนี้เราก็โชคดีที่เราได้จับมือร่วมกันกับ MyCloud ใน stage แรกก็คือว่าเราทำการ convert ตัวคลังสินค้า warehouse ที่เป็น dry ปกติของเราที่มีนบุรีเนี่ยประมาณ 6,000 ตารางเมตรเนี่ย convert เป็น MyCloud Fulfillment Center ซึ่งร่วมกับ JWD เนี่ยมี capacity อยู่ประมาณสักเกือบ 6,000 ตารางเมตรเนี่ยเราก็ทำขึ้นมาใน stage แรก แล้วก็ในระหว่างการพูดคุยกับทาง MyCloud MyCloud ก็มีแผนในการระดมทุนทาง Series B นะครับซึ่ง JWD ก็เข้าไปร่วมลงทุนเป็น lead investor นะฮะคราวนี้ในส่วนของตัวราว Series B ร่วมกันกับ SCB 10X นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นการลงทุนที่ผมมองว่าอย่างที่เรียนคือ ณวันนี้ตัว B2C คือเทรนด์ในการเจริญเติบโต เพราะฉะนั้น MyCloud เป็น partner ที่เรามองว่าสามารถที่จะทำให้การลงทุนหรือการขยับขยายตลาดทางด้าน B2C ของเราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด ทางกลับกันเนี่ยการลงทุนใน MyCloud เองเนี่ยMyCloud ก็จะได้รับการช่วยเหลือหรือการสนับสนุนจาก Logistics Infrastructure ของ JWD ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในประเทศไทยหรือในภูมิภาคนะครับอย่างเช่นประเทศเวียดนามเป็นต้น ก็มีการพูดคุยกันเรื่องของการที่จะ set up ตัว Fulfillment Center ในส่วนของตัวโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ ในเวียดนาม ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถที่จะขยายการเจริญเติบโตได้ แล้วก็เนื่องจาก MyCloud Fulfillment เนี่ยเป็นบริษัทชั้นนำทางด้านการทำ e-commerce platform ให้กับลูกค้าต่างๆในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวพื้นที่ในการที่จะจัดไลฟ์สดในการขายของหรือพื้นที่หลังบ้านที่เป็น sorting center sorting เทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนที่ สามารถ synergize กับ JWD know how กับ knowledge ได้ เราสามารถที่จะเอา supplier ของเราที่เราเคยใช้ในอดีตเข้ามาเสริมทำให้ MyCloud เนี่ยในอนาคตสามารถที่จะเป็นเหมือนกับว่า fulfillment center ที่อาจจะใช้คนน้อยที่สุด ในภูมิภาคนี้ก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นส่วนที่ผมส่วนตัวเองแล้วก็ทางผู้บริหารมีความตื่นเต้นในการลงทุนดีลนี้มาก แล้วก็เราก็คาดหวังในดีลนี้ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้จริงๆต้องยอมรับว่าตลาด fulfillment กับ e-commerce ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย เทรนด์ในการเจริญเติบโตทางด้าน mini fulfillment ตามหัวเมืองต่างๆ หรือตามต่างจังหวัดเนี่ยในอนาคตถ้าสมมุติว่า มันมีความต้องการจากทางผู้บริโภคเพิ่มเติมมากขึ้น อย่างเช่น คุณรดาสั่งของวันนี้แต่อยู่เชียงใหม่บอกว่าอยากต้องการของภายใน 3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะส่งจาก hub ในกรุงเทพไป ในอนาคตผมมองว่าMyCloud เองอาจจะมี Mini Fulfillment Center อยู่เต็มไปหมดเลยตามหัวเมืองต่างๆ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องเน้นใช้ในเรื่องของตัวเทคโนโลยีกับไอตัว Infrastructure พื้นฐาน ซึ่ง JWD มีแผนจะขยับขยายเรื่องพวกนี้ไปอยู่แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะมีความร่วมมือกันได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไม่รวมถึงการที่จะสร้างในส่วนของตัว Fulfillment Center ขนาดใหญ่ใน กรุงเทพและปริมณฑลที่ มี location ที่สะดวกต่อการที่จะ เข้าไปจัดส่งหรือ เข้าไป service ให้กับลูกค้าได้อย่างรวดเร็วนะครับภายใน 3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ จริงๆ ทางด้าน Healthcare Supply Chain เนี่ยเรามองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะถ้ามองจากตัวมุมมองของคนภายนอกที่อยู่นอกวงการแพทย์ต่างๆเนี่ยทุกคนจะมีความกังวลแล้วก็กลัวในการที่จะ step up เข้ามาในตลาดพวกนี้ เพราะเรื่อง เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง hygiene เรื่องความสะอาด เรื่องชีวิตคนเรื่อง safety เรื่องอะไรต่างๆ พวกนี้เป็นเรื่องที่คนที่ไม่รู้จริงเนี่ยก็ไม่อยากจะเข้ามา เสี่ยง อีกส่วนหนึ่งตลาดนี้ก็เป็นตลาดที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะมีผู้เล่นค่อนข้างที่จำกัด ซึ่งบางบริษัทที่ใหญ่ ๆ อยู่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทลูกของกลุ่มโรงพยาบาล หรือกลุ่มที่เกี่ยวเนื่องกันกับทางด้านพวก Healthcare หรือ Health Tech Supply Chain ต่างๆ พวกนี้อยู่แล้ว ทางส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมมองว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่น่าจะเป็นเทรนด์ในการเจริญเติบโตในอนาคตได้ แล้วก็เป็นเรื่องที่ JWD เองเนี่ยต้องการที่จะเป็น first mover ในทุกๆสิ่งที่เราทำนะครับแล้วก็มองว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่มีความท้าทายนะครับก็โชคดีที่เราได้เข้าไปลงทุนใน Fino Health ซึ่ง Fino Health นี่ก็จะทำในเรื่องของตัวพวก Health Tech Health Technology ต่างๆ รวมถึง Lab ต่างๆ ที่สามารถที่จะเข้าไปบริหารทางด้าน supply chain ทางด้าน healthcare พวกนี้ได้นะครับ ก็มีกลุ่มผู้บริหารที่มาจากวงการการแพทย์ กลุ่มผู้บริหารที่มาจากวงการอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องการ analyze ผล ต่างๆนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เราเองเราได้รับความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญกับผู้ชำนาญการที่มีประสบการณ์มามากกว่า 20-30 ปีในวงการนี้นะครับก็แล้วก็มีการจดจัดตั้งบริษัทชื่อ JWD Health Connect นะขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้มีการบริหารทางด้าน supply chain ให้กับทางกลุ่ม Healthcare กลุ่มสุขภาพต่างๆ พวกนี้นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เราเองมองว่า Logistics Back End ของเรามีพื้นฐาน Infrastructure ที่ดีอยู่แล้ว ในอนาคตเราก็อาจจะมี เป็น Cold Chain Fulfillment ที่เกี่ยวเนื่องกันกับตัวสินค้าที่เป็นทางเวชภัณฑ์เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับซึ่งต้องการ การควบคุมทางด้านประสิทธิภาพการออกแบบให้มีความ Safety มี Hygiene มีในเรื่องของตัว GMP เรื่องอะไรต่างๆ พวกนี้ซึ่ง JWD มีความรู้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราอาจจะ add เพิ่มเติมเข้ามาบางสิ่งบางอย่างที่ ตลาดเวชภัณฑ์ compare กับตลาดที่เป็น food กับตัวอาหารเครื่องดื่มต่างๆ พวกนี้มีแตกต่างกัน ซึ่งเรามองว่าเราไม่ได้ต่อยอดจาก ศูนย์นะฮะเราต่อยอดจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะให้ทาง ทุกท่านติดตามการลงทุนในครั้งนี้ของเราว่าจะเติบโตได้เป็นไปตามเป้าหมายของเราหรือไม่ครับ ก็มองว่าใน pipeline ตอนนี้ มีพูดคุยอะไรต่างๆ อยู่ก็มีอยู่พอสมควร สิ่งที่เป็น criteria ในการคัดเลือก บริษัทพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะดูที่กลุ่มผู้บริหารกลุ่ม founder กลุ่มเจ้าของว่ามีความมุ่งมั่นในการที่จะประกอบกิจการมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มองทางด้านธุรกิจว่าธุรกิจสามารถที่จะสร้างผลกำไรได้จริงหรือเปล่า เพราะ Startup ส่วนใหญ่ก็จะขาดทุนตั้งแต่แรกก่อน เพราะก็ต้อง burn เงินไปก่อนนะแต่เราเองเราเป็น listed company เราก็ไป burn เงินอย่างนั้นไม่ได้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่มองเป็นอันดับ 2 เลยก็คือว่าเราสามารถที่จะช่วยเขาให้มีผลกำไรได้ตามเป้าและรวดเร็วมากขึ้นหรือเปล่า ส่วนที่ 3 ก็คือว่าเป็นส่วนที่สำคัญเลยก็คือว่ามันเกี่ยวเนื่องอะไรกันกับธุรกิจที่เราทำอยู่หรือเปล่า แล้วก็เสริมสร้างให้เราสามารถที่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือเสริมสร้างให้เราสามารถมี ฐานลูกค้า หรือ ส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มเติมมากขึ้นหรือเปล่านะก็ส่วน 3 ส่วนนี้เป็น criteria ที่สำคัญ ในการคัดเลือกของเรานะครับ จริง ๆ มีตอนก่อนที่จะมีการร่วมทุนกันกับทาง Fuse Post ก็คือไปรษณีย์ไทยกับทาง Flash เนี่ยเรามีการพูดคุยกันเรื่องนี้เหมือนกัน ว่าเออเราอาจจะตั้งไอตัว JWD Express ของเราที่ขนส่งเย็นทั่วประเทศเนี่ยเราจะตั้งแล้วไประดมทุนกับนักลงทุนที่สนใจเข้ามาไหมอะไรต่างๆ พวกนี้นะฮะแต่ว่าตรงนั้นมันก็จะกลับไป cycle เดิมแหละ อย่างที่ผมบอกก็คือว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของตัว economy of speed ซึ่งเราอยากจะให้เกิดได้อย่างรวดเร็ว คือถ้าไป way นั้นก็คือว่าเราก็ต้องไปหาเงินมาลงทุน แล้วก็พยายามที่จะผลักดันให้บริษัทมีผลกำไรอย่างน้อยอีก 3-5 ปี ก็เป็นอย่างเร็ว ก็เราไม่อยากจะไปอยู่ใน stage นั้นนะเพราะว่าถ้าเราใช้เวลาในการที่เราจะ กว่าจะประสบความสำเร็จภายใน 5-6 ปีเนี่ยผมมองว่าถึงเวลานั้นเราอาจจะช้าเกินไปที่เราจะเข้าไปในตลาด เราเลือกที่จะจับมือกับทางกลุ่ม Flash กับทางกลุ่มไทยโพสต์เนี่ยเป็นการเลือกที่เราต้องการจะ shortcut ในส่วนของตัวระยะเวลาในการที่จะประสบความสำเร็จได้ครับณวันนี้เราจะคิดเองทำเองคนเดียวเนี่ยยากนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในตลาดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ JWD หรอกฮะเกือบจะทุกบริษัทก็คือมีการจับมือ JV Partner อะไรต่างๆกัน แล้วก็ร่วมกันพัฒนา สิ่งที่เป็นไปได้นะฮะแล้วก็พยายามที่จะ utilize สิ่งที่แต่ละคนมีในการที่ไม่ต้องไปเหมือนกับว่า double investment <laughs> เพิ่มเติมครับ จริงๆ ผมมองว่ามันเป็นยุคๆนะก็อย่างที่บอกณวันนี้ ไม่รู้ gen อะไรแล้ว แต่ว่า JWD มีตั้งแต่ Baby Boom มา Gen X Gen Y ใช่ไหมฮะจนมา Alpha มาอะไรต่างๆ พวกนี้นะฮะก็จริงๆมี challenge ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แต่ผมมองว่า as a leader ของบริษัทแล้วเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะสื่อสาร และความสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนทุกกลุ่ม นะแล้วก็พยายามที่จะ blend in ประสบการณ์ที่มีความสามารถที่เยอะสั่งสมประสบการณ์มานานของ คนรุ่นเก่าๆ ร่วมกันกับแนวคิดใหม่ๆ แล้วก็พลังของคนรุ่นใหม่เสริมเติมเข้ามา เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของ trust เรื่องของความเชื่อ เรื่องของ teamwork ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมว่าเราเองเราพยายามสื่อสารทำในเรื่องของตัว internal communication ให้มาก ๆ และพยายามที่จะ วางแผนแล้วก็ พยายามที่จะสื่อสารแผนกลยุทธ์ของบริษัทให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ มีนโยบายทางด้านการทำในเรื่องของตัวพวก human resource ต่างๆ ให้เกิดการเหมือนกับ break the ice กิจกรรมพวกนี้ให้สามารถคนหลาย generation สามารถทำงานร่วมกันได้ แล้วก็แต่ระยะเวลาที่เราเวลามีความสำเร็จในงานงานหนึ่งเนี่ยทุกคนเองไม่ว่าจะเป็น gen ไหนก็จะ realize เองว่าแผนของเราที่เราวางแผนเอาไว้มัน work นะพอมัน work นะมันก็เกิดเรื่องของ achievement พอมันเกิดขึ้นมันก็เกิดเรื่องของตัวทีมว่าอ๋อโอเคเรา achieve ร่วมกันอย่างเงี้ยก็ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ sensitive แล้วเราก็คงจะต้องทำ step by step ไม่รวมถึงกลุ่มบริษัทใหม่ ๆ ที่เรานำเข้ามาหรือจัดตั้งขึ้นมาเด็กใหม่ ๆ ที่มาจากบริษัทอื่น ๆ พวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผมเองก็ต้องทำงานร่วมกับทาง HR ทำงานร่วมกับทีม PR ในการสร้างจุดยืน แล้วก็ให้ทุกคนมองเห็นเหมือนกับว่าจุดเป้าหมายอันเดียวกันนะครับ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าละเอียดอ่อนนะครับ แล้วก็เราเองเราก็เชื่อมั่นว่า คนของเราเกิน 2,000 คนเนี่ยแล้วก็อยู่ตามสายงานต่างๆ แล้วอยู่ตามต่างประเทศต่างๆ พวกนี้ก็ พยายามจะเน้นให้ทางผู้บริหารระดับสูงของแต่ละประเทศหรือแต่ละหน่วยงานพยายามที่จะสื่อสารสิ่งที่ผมสื่อสารไปนะก็เป็นสะพานต่อยอดไปให้กับพนักงานอื่นด้วยครับ